ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจีมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมะลิเธอเป็นคนใจดีและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอมะลิอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านไม้หลังเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างริมน้ำทุกวันเธอจะออกไปเก็บผลไม้จากต้นไม้ต่างๆในป่าไม้มุ่งหวังว่าจะนำผลไม้มาทำขนมและอาหารให้ครอบครัวได้อิ่มอร่อย วันหนึ่งเมื่อแสงแดดยามเช้าส่องสางทั่วท้องฟ้ามะลิได้ตัดสินใจออกไปเก็บผลไม้ในป่าอีกครั้งเธอสวมหมวกใบใหญ่และสะพายกระเป๋าสะพายข้างที่เต็มไปด้วยภาชนะเล็กๆเตรียมพร้อมที่จะเก็บผลไม้ป่าหอมหวานกลับบ้าน มะลิเหลือบตามองไปรอบๆเมื่อพบว่าเส้นทางที่เธอเดินผ่านในวันนี้แตกต่างจากวันอื่นๆเธอเดินลึกเข้าไปในป่าอย่างไม่รู้ตัวจนกระทั่งพบกับสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจ ตรงหน้าเธอมีประตูไม้เล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ที่แทบจะไม่เห็นจากมุมมองทั่วไปมะลิยืนอึ้งไปสักพักก่อนที่จะรู้สึกว่าเธอต้องเข้าไปดูให้ได้เพราะความอยากรู้อยากเห็นไม่สามารถห้ามใจได้ เธอพยายามผลักประตูนั้นอย่างระมัดระวังเสียงดังกรอบแกรบ เสียงของประตูไม้ที่เปิดออกทำให้มะลิเห็นทางเดินสว่างว่าภายในมีแสงสีทองนวลอ่อนๆที่ดูอบอุ่นและเป็นมิตร มะลิยืนมองทางเดินนั้นอย่างลังเลแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความอยากรู้ได้เธอเดินเข้าไปทีละก้าวอย่างช้าๆท่ามกลางเสียงใบไม้และกิ่งไม้ที่กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า ทางเดินนั้นดูเหมือนจะพาเธอลึกเข้าไปในหุบเขาที่เงียบสงบและเมื่อมองไปไกลๆมะลิพบว่าร่มเงาของต้นไม้เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันดูเหมือนหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่กลางธรรมชาติราวกับว่าไม่มีใครเคยเข้าไปที่นี่มาก่อน เดินไปได้ไม่นานมะลิก็พบกับหมู่บ้านลับที่เต็มไปด้วยบ้านเล็กๆสร้างจากไม้และใบไม้ป่าบรรยากาศดูอบอุ่นและมีเสียงหัวเราะของผู้คนที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆบางคนกำลังทำอาหารบางคนกำลังเล่นกับเด็กๆขณะที่บางคนกำลังนั่งเล่าเรื่องกันใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักก่อนที่เสียงเล็กๆจากผู้หญิงคนหนึ่งจะเรียกเธอขึ้น เธอเป็นใครมาจากไหน ผู้หญิงคนนี้ถามด้วยเสียงที่นุ่มนวลและเป็นมิตร มะลิยิ้มให้กับผู้หญิงคนนั้นและบอกว่าฉันชื่อมะลิค่ะฉันหลงทางมา แล้วก็เห็นประตูนี้เลยเลยเข้ามา ผู้หญิงคนนี้หัวเราะเบาๆและบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา เราคือคนแคระที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านลับนี้ค่ะถ้าเธอไม่รังเกียจ ก็สามารถอยู่ที่นี่จนกว่าฝนจะหยุดตกได้ มะลิรู้สึกประหลาดใจแต่ก็รู้สึกอบอุ่นใจไปในตัวเธอเดินตามหญิงสาวไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ทำจากกิ่งไม้และใบไม้สดโดยมีพวกคนแคระคนอื่นๆยิ้มให้เธอและทักทายอย่างเป็นมิตร ในบ้านมีการจัดเรียงข้าวของต่างอย่างเรียบร้อยและมีการตกแต่งด้วยดอกไม้ป่าที่มีกลิ่นหอมฟุ้งทั่วบ้านมะลิรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วมีความสุขและปลอดภัยเหมือนกับว่าเธอได้มาอยู่ในบ้านของครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก ในคืนนั้นหลังจากที่มะลิช่วยคนแคระทำอาหารร่วมกันพวกเขาทุกคนมานั่งล้อมวงอยู่รอบกองไฟกลางบ้านทุกคนต่างก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจและมะลิก็เล่าเรื่องการเดินทางของเธอให้ทุกคนฟังทุกคนหัวเราะและยิ้มไปกับเรื่องราวของมะลิจนเธอรู้สึกว่าไม่เพียงแค่หลงทางแต่กลับมาเจอครอบครัวที่อบอุ่นในที่สุด ในคืนนั้นหลังจากมะลิได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนแคระทุกคนได้มานั่งล้อมวงรอบกองไฟกลางบ้านโดยมีคนแคระหลายคนที่มานั่งฟังเรื่องราวที่มะลิเล่าบางคนยิ้มบางคนหัวเราะและบางคนก็นั่งฟังอย่างตั้งใจ มะลิเริ่มรู้จักพวกเขามากขึ้น เธอรู้ว่าในหมู่บ้านนี้มีคนแคระทั้งหมดเจ็ดคนที่เป็นพี่น้องกันทุกคนมีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้พวกเขาไม่เหมือนกันเลย คนแรกที่มะลิเห็นและทักทายคือพี่โตเขาคือพี่ชายคนโตของบ้านรูปร่างใหญ่กว่าคนแคระคนอื่นๆแต่ยังคงเตี้ยกว่ามะลิเล็กน้อยพี่โตเป็นคนใจดีและมักจะทำหน้าที่หัวหน้าของทุกๆกิจกรรมเขาชอบเล่าเรื่องประสบการณ์ของการเดินทางในป่าและชอบทำอาหารให้ครอบครัวกินทุกๆคืน ต่อมาเป็นปู่จิ๋วซึ่งเป็นคนแคระที่มีอายุมากที่สุดในหมู่บ้านปู่จิ๋วมีหนวดเครายาวและสวมหมวกขนนกที่ทำจากขนสัตว์ป่าเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรและยาเป็นอย่างดีมักจะนั่งคิดเรื่องราวต่างๆอย่างเงียบๆแต่เมื่อพูดออกมามักจะเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยปัญญา มะลิยังได้พบกับพี่เล่นหนึ่งในคนแคระที่เฮฮาที่สุดในหมู่บ้านขี้เล่นมักจะทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนานบางครั้งเขาจะปีนต้นไม้และทำเสียงดังเพื่อให้ทุกคนขำบางครั้งเขาก็จะทำมุกตลกและทำให้ทุกคนหัวเราะไปกับเขา อีกคนที่มะลิได้รู้จักคือขี้ง่วงเขาคือคนแคระที่มักจะหลับทุกๆที่ที่เขาไปไม่ว่าจะเป็นเวลาทำงานหรือเวลาทานอาหารขี้ง่วงจะมีท่าทางขี้เกียจและชอบขดตัวหลับในที่มุมหนึ่งของบ้านแต่พอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะมีความคิดใหม่ๆที่ช่วยให้ครอบครัวทำงานได้รวดเร็วขึ้น มีอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่านักคิดนักคิดเป็นคนแคระที่รักการคิดค้นสิ่งใหม่ๆและมักจะใช้เวลาคิดในห้องของเขาที่เต็มไปด้วยกระดาษและเครื่องมือที่เขาใช้ในการทดลองแต่ทุกครั้งที่เขาพูดออกมาทุกคนจะรู้สึกว่าเขามีความคิดที่ล้ำสมัยและเป็นประโยชน์เสมอ แล้วก็มียิ้มหวานหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรอยยิ้มหวานเสมอเธอเป็นคนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เธอรักการทำสวนและปลูกต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสมุนไพรและดอกไม้ที่สวยงามยิ้มหวานมักจะช่วยดูแลความสงบของหมู่บ้านด้วยความอบอุ่นของเธอ และสุดท้ายคือจอมซนเขาคือเด็กหนุ่มที่มักจะทำอะไรสนุกๆและชอบแกล้งคนอื่นๆอย่างเจ้าเล่ห์แต่มักจะสร้างความยุ่งเหยิงไปหมดและทำให้ทุกคนหัวเราะไปกับความซนของเขา ทุกคนในหมู่บ้านต่างกันแต่พวกเขาก็มีความรักและช่วยเหลือกันอย่างดี มะลิเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคนแคระแม้ว่าจะเพิ่งพบพวกเขาไม่นานก็ตามพวกเขาพากันทำอาหารเย็นและนั่งล้อมวงรอบกองไฟพวกเขาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยและการใช้ชีวิตในป่า ในขณะที่มะลิได้ยินเรื่องราวจากพวกเขาเธอรู้สึกประทับใจและตื่นตาตื่นใจที่ได้รู้ว่าคนแคระแต่ละคนมีทักษะที่แตกต่างกันไปเช่นพี่โตที่ทำอาหารเก่งปู่จิ๋วที่รู้เรื่องสมุนไพรขี้เล่นที่ทำให้ทุกคนหัวเราะนักคิดที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆและยิ้มหวานที่ทำสวนเป็นต้น หลังจากทานอาหารร่วมกันมะลิได้รู้สึกถึงความอบอุ่นและการดูแลที่มีในหมู่บ้านนี้เธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าในป่าลึกจะมีคนแคระที่น่ารักและมีความสามารถมากมายขนาดนี้ ในคืนนั้นก่อนที่จะเข้านอนคนแคระทั้งเจ็ดมานั่งรอบเตาผิงและขอให้มะลิเล่านิทานก่อนนอนมะลิเล่าเรื่องการเดินทางของเธอในป่าและการค้นพบหมู่บ้านนี้ให้ทุกคนฟังแล้วก็หัวเราะไปกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกคนต่างพูดพร้อมกันว่าขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนพวกเรามะลิและมะลิก็รู้สึกได้ว่าเธอได้พบกับเพื่อนใหม่ๆที่จะคอยดูแลและช่วยเหลือเธอเสมอ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่มะลิได้พักผ่อนและรู้จักกับคนแคระทุกคนในหมู่บ้านอย่างสนิทสนมมะลิก็รู้สึกว่าเธอเริ่มคุ้นเคยกับที่นี่มากขึ้นทุกๆคนในหมู่บ้านล้วนแต่มีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามว่าคนแคระเหล่านี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ในเช้าวันนั้นมะลิเดินออกมาจากบ้านและพบกับพี่โตที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆรั้วไม้หลังบ้านพี่โตยิ้มให้กับมะลิและเชิญเธอนั่งลงข้างๆเขา มะลิวันนี้เรามีการทดสอบเล็กๆให้เธอลองดูนะพี่โตกล่าว มะลิรู้สึกตื่นเต้นและแปลกใจการทดสอบ ทดสอบอะไรเหรอคะ พี่โตหัวเราะและตอบว่าไม่ต้องกังวลหรอกมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่เป็นการทดสอบความกล้าหาญและทักษะในการทำงานร่วมกับพวกเรา มะลิพยักหน้าและเตรียมตัวให้พร้อม ในหมู่บ้านนี้เรามีการทดสอบเพื่อดูว่าใครมีความสามารถในการช่วยเหลือหมู่บ้านได้มากที่สุดบางคนทำได้ดีในด้านการทำอาหารบางคนเก่งในเรื่องสมุนไพรบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหามะลิเราต้องการให้เธอช่วยเลือกสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับหมู่บ้านในตอนนี้ มะลิยิ้มและกล่าวว่าฉันจะทำดีที่สุดค่ะ พี่โตพามะลิเดินไปที่กลางหมู่บ้านที่นั่นมีโต๊ะไม้ใหญ่ที่มีเครื่องมือหลายอย่างวางอยู่ทั้งเครื่องมือสำหรับทำอาหาร สมุนไพรต่างๆ และเครื่องมือสำหรับงานช่างต่างๆพี่โตบอกให้มะลิเลือกเครื่องมือที่เธอคิดว่าจะช่วยเหลือหมู่บ้านได้มากที่สุด มะลิมองไปที่เครื่องมือเหล่านั้นอย่างครุ่นคิดเธอเห็นเครื่องมือสำหรับทำอาหารที่ดูสะอาดและดีมากแต่มะลิก็คิดว่าคงจะเลือกใช้สมุนไพรต่างๆดีกว่าเพราะหมู่บ้านนี้มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรอย่างปู่จิ๋วอยู่แล้ว ในที่สุดมะลิก็เลือกเครื่องมือสำหรับทำสวนที่เธอคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด เธออยากช่วยปลูกต้นไม้ที่สามารถช่วยบำรุงดินและเพิ่มปริมาณอาหารให้มากขึ้น พี่โตเห็นมะลิเลือกเครื่องมือแล้วก็พยักหน้าอย่างพอใจดีมากมะลิเราจะเริ่มการทดสอบที่นี่ หลังจากนั้นพี่โตพามะลิไปที่สวนของหมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทุกคนใช้ปลูกพืชผักและผลไม้ที่สำคัญสำหรับการดำรงชีวิตของคนในหมู่บ้านมะลิเริ่มต้นการทดสอบด้วยการใช้เครื่องมือที่เลือกมาในการขุดดินและปลูกต้นไม้ใหม่ๆเธอขุดดินไปทีละก้อนรากไม้และดินเหนียวที่ยากจึงทำให้เธอต้องใช้กำลังพอสมควรแต่เธอไม่ยอมแพ้ ในขณะที่มะลิกำลังขุดดินอยู่นั้นปู่จิ๋วก็เดินเข้ามาหาเธอและพูดว่าอย่าลืมว่าเราต้องให้ดินมีสมดุลระหว่างการทำงานหนักและการใช้สมุนไพรบำรุงมันด้วยนะ มะลิหยุดขุดและหันไปฟังปู่จิ๋วสมุนไพร ปู่จิ๋วใช้สมุนไพรอะไรคะ ปู่จิ๋วยิ้มและเริ่มเก็บสมุนไพรบางชนิดที่เติบโตอยู่รอบๆและให้มะลิลองสัมผัสนี่คือสมุนไพรที่ช่วยบำรุงดินและช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีใช้สมุนไพรเหล่านี้แล้วดินจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มะลิเริ่มรู้สึกตื่นเต้นและเริ่มทดลองนำสมุนไพรมาใส่ลงไปในหลุมที่เธอขุดเมื่อทำเสร็จเธอก็นำดินมาคลุมทับและรดน้ำตามขั้นตอนที่ปู่จิ๋วแนะนำ การทดสอบนั้นทำให้มะลิรู้สึกว่าเธอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายทั้งวิธีการปลูกพืชและการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องมะลิทำงานต่อไปจนเสร็จทุกขั้นตอนและพี่โตและปู่จิ๋วก็มายืนดูผลงานของเธอ มะลิทำได้ดีมากเลยพี่โตกล่าวเธอเรียนรู้เร็วมาก ปู่จิ๋วยิ้มและพูดว่าเธอเลือกสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆที่สุดสำหรับหมู่บ้านนี้และฉันเชื่อว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดี มะลิรู้สึกภูมิใจในตัวเองและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านคนแคระนี้ ในตอนเย็นมะลิกลับไปที่บ้านและเล่าเรื่องการทดสอบให้กับทุกคนฟังทุกคนในหมู่บ้านยิ้มและยินดีในความสำเร็จของมะลิ มะลิรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้เติบโตขึ้นและมีบทบาทสำคัญในหมู่บ้านนี้มากขึ้นทั้งที่เธอเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานเธอรู้สึกว่าเธอได้พบกับครอบครัวใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุน หลังจากที่มะลิได้ทำการทดสอบสำเร็จและเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านคนแคระมากขึ้นทุกวันเธอจะใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากพี่โตปู่จิ๋วและคนแคระคนอื่นๆในหมู่บ้านที่นี่ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นแต่ยังเต็มไปด้วยความลับที่มะลิยังไม่รู้ วันหนึ่งในขณะที่มะลิช่วยขุดสวนกับที่เล่นและยิ้มหวานเธอก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกไปมันเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ซึ่งไม่มีใครพูดถึงและมะลิรู้สึกว่าเธอเริ่มอยากรู้คำตอบ เย็นวันนั้นหลังจากที่ทุกคนทำงานเสร็จพี่โตเรียกมะลิไปที่กลางหมู่บ้านมะลิวันนี้เรามีเรื่องสำคัญจะบอกเธอพี่โตพูดเสียงเคร่งขรึม มะลิรู้สึกถึงความเครียดในเสียงของพี่โตแต่เธอก็ยังคงเดินตามพี่โตไปที่บ้านหลังใหญ่กลางหมู่บ้านที่นั่นพี่โตพามะลิไปยังห้องลับที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ที่นี่คือห้องลับของคนแคระพี่โตเริ่มพูดมันเป็นที่ที่เราซ่อนความลับของหมู่บ้านนี้เอาไว้เพราะสิ่งที่เรากำลังจะบอกเธอไม่ใช่เรื่องธรรมดา มะลิรู้สึกตกใจแต่เธอก็อยากรู้เต็มที่ความลับอะไรเหรอคะ พี่โตหันมามองมะลิด้วยสายตาที่จริงจังพวกเราคนแคระไม่ได้แค่มีความสามารถพิเศษเท่านั้นแต่เรายังมีพลังบางอย่างที่สามารถช่วยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้เมื่อหลายร้อยปีก่อนคนแคระเคยได้รับการเลือกสรรจากเทพเจ้าให้มีพลังในการดูแลธรรมชาติและรักษาสมดุลของโลกใบนี้ มะลิรู้สึกตะลึงพลังจากเทพเจ้าหมายความว่าอย่างไรคะ พี่โตนั่งลงและเริ่มเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของคนแคระเมื่อครั้งโบราณคนแคระได้รับพลังจากเทพเจ้าเพื่อปกป้องธรรมชาติและรักษาความสมดุลของป่าเขาและโลกมนุษย์เทพเจ้ามอบภารกิจให้คนแคระทุกคนดูแลและรักษาพื้นที่ต่างๆในโลกไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาทำลายความสมดุลของธรรมชาติ มะลินั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วพลังที่พูดถึงคืออะไรคะ พลังที่เราได้รับจะทำให้เราสามารถฟื้นฟูธรรมชาติได้เมื่อมันถูกทำลายเราสามารถปลูกพืชให้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วหรือทำให้สัตว์ที่ป่วยหายได้ถ้ามีภัยคุกคามจากมนุษย์หรือสิ่งชั่วร้ายที่มาทำลายธรรมชาติเราจะใช้พลังเหล่านี้ในการป้องกันพี่โตอธิบาย มะลิรู้สึกตื่นเต้นแต่ก็ยังมีคำถามทำไมพี่โตไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยคะ พี่โตหันมายิ้มให้มะลิเราคนแคระไม่อยากให้พลังเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีเราจึงซ่อนเรื่องราวเหล่านี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คนแคระต้องการความช่วยเหลือจากเธอในการรักษาสมดุลนี้ มะลิรู้สึกใจเต้นแรงฉันสามารถช่วยได้จริงๆเหรอคะ พี่โตพยักหน้าเราคิดว่าเธอมีศักยภาพที่จะช่วยเราได้เพราะเธอมีใจที่บริสุทธิ์และเข้าใจธรรมชาติเธอได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าเธอมีความสามารถในการทำงานร่วมกับเราและเราเชื่อว่าเธอจะเป็นผู้ที่สามารถช่วยให้โลกกลับมามีสมดุลได้อีกครั้ง มะลิรู้สึกหนักใจแต่ก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงในภารกิจนี้เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะมีส่วนร่วมในเรื่องที่สำคัญขนาดนี้แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเธอรู้ดีว่าโลกและธรรมชาติจำเป็นต้องได้รับการดูแล ฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะมะลิกล่าวอย่างมั่นใจ พี่โตยิ้มและลุกขึ้นยืนดีมากมะลิมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเธอเราจะเริ่มการฝึกฝนในวันพรุ่งนี้และเราจะให้เธอได้เรียนรู้วิธีใช้พลังของคนแคระอย่างค่อยเป็นค่อยไป มะลิรู้สึกถึงความตั้งใจที่แน่วแน่ในตัวเอง เธออยากช่วยโลกใบนี้ให้กลับมามีความสมดุลอีกครั้งและเธอจะไม่ยอมแพ้ ในคืนนั้นก่อนจะเข้านอนมะลินั่งมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอคิดถึงการผจญภัยที่รออยู่ข้างหน้าและสิ่งที่เธอจะต้องทำเพื่อช่วยหมู่บ้านและโลกใบนี้ให้กลับมามีความสงบสุข ในเช้าวันรุ่งขึ้นมะลิตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นและวิตกกังวลเล็กน้อยวันนี้เป็นวันที่เธอจะเริ่มการฝึกฝนพลังของคนแคระมันเป็นการผจญภัยใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ เมื่อมะลิออกจากบ้านเธอก็พบกับพี่โตและปู่จิ๋วที่ยืนรออยู่ที่กลางหมู่บ้านพี่โตยิ้มให้เธอและพูดว่าวันนี้เราจะเริ่มการฝึกฝนกันมะลิพร้อมไหม มะลิพยักหน้าอย่างมั่นใจพร้อมค่ะ ดีมากพี่โตกล่าวและเริ่มพามะลิไปยังป่าลึกที่อยู่นอกหมู่บ้านที่นั่นเป็นสถานที่ที่คนแคระใช้ฝึกฝนพลังพิเศษของพวกเขาพื้นที่นี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพืชพันธุ์ที่แปลกตาปู่จิ๋วเดินนำหน้าพาไปยังสถานที่ที่ดูเหมือนเป็นศูนย์ฝึก เมื่อถึงที่หมายพี่โตเริ่มอธิบายให้มะลิฟังว่าการฝึกฝนพลังของคนแคระไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันต้องใช้ความสมดุลของจิตใจและร่างกายการที่จะใช้พลังนี้ได้ต้องเข้าใจธรรมชาติและพลังชีวิตที่มีอยู่รอบตัว การฝึกของเราจะเริ่มจากการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและพลังชีวิตที่อยู่รอบตัวเราพี่โตเริ่มต้นเราจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการฝึกสัมผัสธรรมชาติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มะลิฟังอย่างตั้งใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าการฝึกฝนพลังของคนแคระจะเกี่ยวข้องกับการเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ปู่จิ๋วเดินเข้ามาใกล้และพูดเสริมในการฝึกครั้งแรกนี้เราจะให้มะลิได้สัมผัสพลังของต้นไม้เพราะต้นไม้เป็นสิ่งที่มีพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับต้นไม้ได้เราจะสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติทั้งหมดได้ มะลิรู้สึกทึ่งกับคำพูดของปู่จิ๋วแล้วเราจะทำยังไงคะ พี่โตยิ้มและพยักหน้าเราจะเริ่มด้วยการนั่งสมาธิและเปิดใจรับพลังจากต้นไม้ทุกสิ่งรอบตัวเรามีพลังชีวิตเมื่อเธอเรียนรู้ที่จะสัมผัสพลังนี้ได้เธอจะสามารถใช้มันเพื่อช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติได้ มะลิเริ่มนั่งสมาธิที่ใต้ต้นไม้ใหญ่พี่โตและปู่จิ๋วนั่งรอบๆเธอเพื่อให้คำแนะนำในตอนแรกมะลิรู้สึกเหมือนจะไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยแต่เธอก็พยายามฝึกฝนและพยายามสงบจิตใจ ไม่นานมะลิเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนมันเหมือนกับว่ามีพลังอบอุ่นล้อมรอบตัวเธอพลังนั้นเข้ามาในตัวเธออย่างช้าๆเธอเริ่มรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของต้นไม้ที่สั่นไหวไปตามลมและเสียงของใบไม้ที่กรอบแกรบในสายลม ที่โตและปู่จิ๋วมองมาที่มะลิด้วยรอยยิ้มมะลิสัมผัสได้ถึงความสงบและความเชื่อมโยงกับธรรมชาติเธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ดีมากมะลิพี่โตพูดเธอเริ่มเข้าใจพลังชีวิตแล้วตอนนี้เราจะให้เธอลองใช้พลังนี้ในการปลูกต้นไม้ใหม่ มะลิเปิดตาและมองไปที่พื้นดินรอบๆเธอเห็นต้นไม้เล็กๆที่เริ่มจะตายจากความแห้งแล้งพี่โตกล่าวตอนนี้เธอสามารถใช้พลังของเธอเพื่อฟื้นฟูต้นไม้นี้ให้กลับมาเติบโตได้ มะลิสูดหายใจลึกและเริ่มใช้มือสัมผัสพื้นดินเธอปล่อยให้พลังจากต้นไม้เชื่อมต่อกับร่างกายของเธออย่างเต็มที่จากนั้นมือของมะลิค่อยๆเรียกพลังชีวิตให้ไปยังต้นไม้เล็กๆนั้น ทันใดนั้นต้นไม้เริ่มสั่นสะเทือนและใบไม้เริ่มกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งมะลิรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เยี่ยมมากมะลิปู่จิ๋วกล่าวเธอทำได้แล้วตอนนี้เธอสามารถใช้พลังของตัวเองเพื่อช่วยรักษาธรรมชาติได้แล้ว มะลิรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเธอไม่เพียงแต่เรียนรู้ที่จะสัมผัสพลังจากธรรมชาติแต่ยังสามารถใช้พลังนั้นเพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตเติบโตได้อีกครั้ง เราเริ่มต้นได้ดี พี่โตกล่าว แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นยังมีการฝึกฝนอีกมากมายที่รอเธออยู่มะลิ แต่เราหวังว่าเธอจะไม่ยอมแพ้เพราะภารกิจของเราคือการปกป้องโลกและธรรมชาติจากภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต มะลิพยักหน้าอย่างมั่นใจ ฉันจะไม่ยอมแพ้ค่ะฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาธรรมชาติและช่วยโลก ด้วยความมุ่งมั่นและการฝึกฝนที่ต่อเนื่องมะลิเริ่มกลายเป็นนักฝึกฝนคนแคระที่แข็งแกร่งและมีพลังมากขึ้น เธอเรียนรู้ว่าไม่เพียงแต่พลังจากธรรมชาติเท่านั้นที่สำคัญแต่การเข้าใจและรักธรรมชาติอย่างแท้จริงก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน